แปดสิบแปด Fishing Camp ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นตะเกียงเอ่อ camping gas นะครับผมมีเคสมาให้ด้วยนะครับ มาดูหน้าตาของเจ้าตัวตะเกียงกันดีกว่าอึ๊บ นี่ นะครับ ตัวนี้จะได้แก๊สกระป๋องด้วยนะครับ เพราะว่าไม่แน่ใจว่ามันเป็นรุ่นที่มีวาล์วหรือไม่มีวาล์วนะ ผมก็เลยไม่ถอดนะครับ ก็ใช้ไปให้แก๊สหมดแล้วก็ค่อยถอดดูนะครับ ถ้ามีวาล์วมันก็สามารถเอาไปเติมแก๊สได้นะครับ หน้าตาของเขาก็จะเป็นไซส์นี้นะครับ เป็นตะเกียงไซส์เอ่อ กลาง เล็กถึงกลางอยู่ประมาณนี้นะครับ ระหว่างไซส์เล็กกับไซส์กลางนะครับผมนะ แก๊สก็จะใช้เป็นแบบนี้นะครับ เป็นแก๊สกระป๋องแบบเจาะนะครับ แก๊สกระป๋องแบบเจาะก็ราคาที่มีขายอยู่เห็นเริ่มต้นก็ใบละร้อยกว่าบาทนะครับใบละร้อยกว่าบาทหนึ่งใบก็จะใช้ได้อยู่ประมาณสักเอ่อ สามชั่วโมงได้อยู่ได้อยู่นะครับ ประมาณนี้ประมาณสามชั่วโมงนะครับ แล้วแต่เราจะเปิดด้วยนะนะครับ แล้วแต่เราจะเปิดด้วย วิธีใช้งานนะครับ ตัวนี้ <coughs> นะครับ ใส่ไส้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะ วิธีใช้งานก็เปิดเปิดแก๊สแบบนี้ นะครับ ฟังเสียงก่อนนะครับ แล้วก็เอาไฟไฟแช็กที่มันแบบปลายยาวๆนะนะครับแหย่เข้าไปจุดเข้าไปแบบนี้นะครับ ไหม้มือเลยนะครับ แล้วจากนั้นก็ปิดฝาลงนะครับ กดให้มันล็อกไว้แบบนี้นะครับ เราจะยกไปไหนเราก็จับแบบนี้ได้เลยนะครับเร่งอุ้ยขอโทษ เร่งผิดทางนะครับเร่งทางนี้ นะครับรี นะครับ ระบบเร่งรีปกตินะครับ ขอรีอีกนิดนึงอ่ะนี่ นะครับ เห็นโลโก้ นะครับผม นะครับเป็นขนาดกลางนะครับสำหรับวางบนโต๊ะอาหารได้นะครับนะขอไม่เปิดนานนะครับเหม็นแก๊สนะครับผม สภาพก็สวยอยู่เลยนะครับ สภาพยังดีอยู่นะครับ โป๊ะก็สวยนะครับ ฝาบนก็สวยนะครับ เห็นไหมครับ แก๊สกระป๋องยังสวยอยู่เลยนะครับ สภาพดีนะครับ ดูตามคอตามอะไรพวกนี้ได้ นะฮะ ฝานี่มันสามารถดัดให้ได้อีกนะจะเอาแน่นจะเอาอะไรนะครับ ดัดได้อยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ร้อนแล้วนะครับ ไม่อยากไปจับมันนะครับ เปิดแก๊สไปแล้วนะครับ พยายามอย่าไปสัมผัสอย่าไปโดนนะครับผม อันตราย